สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้มานาอยากจะมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในเรื่องการค้นหาตัวตนของตัวเองค่ะ หรือพูดอีกมุมนึงก็คือการทำความรู้จักกับตัวเองนั่นเองนะคะ ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราชอบทำอะไร ไม่ชอบทำอะไร หรือว่าเราทำอะไรได้ดี แล้วเราทำอะไรได้ไม่ดีนะคะ ประมาณนี้นะ การที่เรารู้จักตัวเราเองเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า sense of self หรือที่แปลเป็นไทยก็คงประมาณว่าการรับรู้ถึงตัวตนของตัวเองนะคะ ทีนี้ถามว่าการรู้จักตัวเองหรือว่าการรับรู้ตัวตนของตัวเองเนี่ยมันมีความสำคัญยังไง มานาเชื่อว่ามีสองเหตุผลนะคะ หนึ่งก็คือ มานาคิดว่าเราทุกคนควรจะรู้จักตัวเอง เพราะว่าถ้าเราไม่รู้จักตัวเองเนี่ย เราจะอยู่กับตัวเองให้เป็นสุขได้ยังไง ใช่ไหมคะ หรือว่าถ้าเรารู้ว่าเราชอบทำอะไร หรือว่าทำอะไรแล้วมีความสุขเนี่ยนะ อันนี้ในวงเล็บนะว่าจะต้องเป็นสิ่งที่ทำแล้วไม่เดือดร้อนตัวเอง แล้วก็ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ ถ้าส-ถ้าสมมุติว่าเราสามารถทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นสุขได้เนี่ย ก็เท่ากับว่าเราสามารถเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ และถ้าเรามีสิ่ง มีการทำสิ่งนั้นๆอยู่เป็นประจำอยู่บ่อยๆเนี่ยนะ ก็เท่ากับว่าเราสามารถที่จะเติมเต็มความสุขให้กับตัวเราเองได้อย่างโดยเป็นประจำค่ะ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง ไม่ต้องมีความคาดหวังให้ใครนะ มาทำหน้าที่คอยเติมเต็มความสุขให้กับเรา ซึ่งเรื่องนี้มานาเคยพูดก่อนหน้านี้นะคะว่าไม่มีใครมีหน้าที่ทำให้เรามีความสุข เรามีความรับผิดชอบต่อความสุขของเราเอง และถ้าจะให้พูดเสริมในวันนี้ในทางกลับกันก็ ก็เช่นกันคือเราไม่มีหน้าที่คอยทำให้ใครมีความสุข ความสุขของคนนั้นก็เป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของคนนั้นเองค่ะ คือต้องขยายความนิดนึงว่าถ้าเราสามารถทำให้ใครมีความสุขได้เราก็ควรจะทำ แต่ว่ามันไม่ใช่ถึงขั้นที่ว่าคนคนนั้นไม่ทำอะไรเลยเพื่อตัวเขานะ แล้วก็โยนความรับผิดชอบของเขาเนี่ยให้เป็นหน้าที่เราให้คอยทำอะไรก็แล้วแต่นะ ปรนเปรอเพื่อให้เขามีความสุข อย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องนะคะ อยากจะให้ชัดเจนกับตรงนี้นะ เหตุผลข้อที่สองนะคะ ว่าทำไมการรู้จักตัวเองเนี่ยถึงได้มีความสำคัญนะ หนึ่ง เอ่อ สองก็คือถ้าเรายังไม่รู้จักตัวเราเองเนี่ย เวลาที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับใคร หรือเรามีความสัมพันธ์กับใครเนี่ย เราในเมื่อเรายังไม่รู้จักตัวเราเองเลย แล้วเราจะนำเสนอตัวตัวของเราเนี่ยอย่างจริงใจให้คนอื่นเห็นได้ยังไง ใช่ไหมคะ ทีนี้วิธีการหาตัวตนของตัวเองเนี่ย มานาก็มีมา มานำเสนอกับคุณผู้ชมวันนี้ สอง วิธีด้วยกันนะคะ หนึ่งก็คือการใช้เวลาคิดหาคำตอบนะคะ ถามคำถามตัวเองแล้วก็หาคำตอบให้กับตัวเองนะ แล้วก็วิธีที่สองคือให้ใช้วิธีลองทำค่ะ คือมานาคิดว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันต้องลองทำนะ เราถึงจะรู้ว่าตกลงแล้วเราชอบไหม หรือว่าเราทำได้ดีไหมนะ ซึ่งการลองทำตรงนี้ก็ต้องดูด้วยนะคะว่าผลที่จะตามมาเนี่ยเป็นเรื่องร้ายแรงหรือเป็นเรื่องเสียหายขนาดไหนไหมนะ อย่างยกตัวอย่างสเปะสปะเลยนะ สมมติคุณผู้ชมเกิดนึกอยากไปปีนเขาเงี้ย โดยที่ไม่ได้ดูว่า ความพร้อมของร่างกายของตัวเองเนี่ยฟิตพอไหมใช่ไหม แล้วก็ไปลองปีนเขาจริงๆ ถามว่าผลที่จะตามมาคืออะไรคะ คือตกเขาค่ะ อันนี้คือถือว่าเป็นผลที่ตามมาที่ร้ายแรงนะ อันนี้มานาไม่แนะนำนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะลงมือทำอะไรเนี่ย ก็ให้คิดถึงผลที่จะตามมาด้วยนะคะ มานาวันนี้อยากจะยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมฟังสัก สองสาม เรื่องนะ ซึ่งเป็นเรื่องชีวิตของมานาเองเนี่ยแหละว่ามานาเอาสองวิธีที่บอกนะว่าคิดหาคำตอบให้กับตัวเองแล้วก็ลองทำเนี่ย มานาทำเรื่องอะไรบ้าง เผื่อจะช่วยให้คุณผู้ชมเข้าใจมากขึ้น แล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้กับตัวคุณเองได้นะคะ เริ่มกันที่ตอนเรียน ตอนนั้นมานาอยู่ม.ปลายนะ แล้วก็อยู่เทอมสุดท้ายใช่ไหม ซึ่งก็เป็นจุดที่เด็กทุกคนแหละจะต้องคิดว่าจะเข้าเรียนมหาลัยอะไร เรียนสาขาวิชาไหนอะไรประมาณนี้ แล้วมานาก็คิดยาวเผื่อไปด้วยว่า แล้วมานาชอบทำอาชีพไหน หมายถึงว่าอยากจะมีอาชีพทำอะไรประมาณนี้ เพราะว่ามานาแล้วก็คนหลายๆคนเนี่ยคงคิดแหละว่าเวลาที่เราเรียนจบปริญญาตรีไปแล้ว แล้วเราจะไปทำงานเนี่ย เราก็ จะดีกว่าใช่ไหมคะ ถ้าเราสามารถเอาเรื่องที่เราเรียนเนี่ยไปใช้ในการประกอบอาชีพใช่ไหม คือทำงานตรงสายที่เรียนพูดง่ายๆ ก็เลยต้องมาถามตัวเองว่า แล้วเราจะเรียนอะไร มานาชอบอะไรอะไรประมาณนี้ วิธีที่มานาทำค่ะ มาจากสอง องค์ประกอบ มานาถามตัวเองว่า หนึ่ง ตัวเองชอบอะไร สอง คือแล้วมานาทำอะไรได้ดี ที่ถามตัวเองสองคำถามเนี่ย ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดนะ คือมานามีความเชื่อว่าการที่เราจะทำอะไรและประสบความสำเร็จเนี่ย จะต้องมีสององค์ประกอบนี้ หนึ่ง คือเราชอบ สอง คือเราทำได้ดี เพราะอะไรคะ ถ้าสมมุติว่าเราชอบทำสิ่งนั้นนะ แต่เราทำได้ไม่ดี มันก็ทำให้เรารู้สึกอยากทำสิ่งเนี้ยไปเรื่อยๆ เพราะเราชอบใช่ไหม แต่มันไม่ไปไหนไง มันไม่ประสบความสำเร็จไง เพราะว่าเราทำสิ่งนั้นได้ไม่ดีนะ ถ้าสมมุติว่าเราทำสิ่งนั้นได้ดี แต่เราไม่ชอบล่ะ มานะก็เชื่ออีกว่าเราก็สามารถทำสิ่งนั้นต่อไปได้เรื่อยๆ เพราะเราทำได้ดีไง ใช่ไหม ก็คือมีความก้าวหน้ามีอะไร แต่ว่ามันจะต้องถึงจุดนึงแหละที่เรารู้สึกว่า มันฝืนตัวเองอ่ะ มัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราชอบทำอ่ะ มันทำให้ไม่มีความอยากจะตื่นไปทำนะ ประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเลยคิดว่าสองสิ่งนี้จะต้องมาคู่กัน คือเราชอบและทำได้ดี มานาก็เลยเอาใบเกรดค่ะ ห้าเทอมนะ มากางดูแล้วก็ไล่ดูทีละทีละวิชาเลยนะคะว่าอะไรที่มานาทำได้ดีแล้วมานาชอบนะ ก็มาเจอคำตอบสองวิชาก็คือเคมีกับภาษาอังกฤษ แล้วก็มานั่งคิดต่อโอเค ถ้าจะเลือกระหว่างเคมีกับภาษาอังกฤษเนี่ย จะเลือกอันไหน ก็มานั่งคิดทบทวนอีกว่า ตอนที่ทุกครั้งที่จะต้องอ่านหนังสือเตรียมสอบเนี่ย มานาหยิบเล่มไหนมาอ่านก่อน ก็เป็นวิชาเคมีค่ะ แล้วตอนที่อ่านเนี่ย ก็คือรู้สึกคลิกมากเลยนะ คือรู้สึกแบบ มันอยากอ่านอ่านแล้วมันเพลิดเพลินใจอะ ประมาณเนี้ย ถ้าเป็นวิชาอื่นนะ โอ้โห อย่าให้พูดถึง คือภาษาอังกฤษก็ชอบ แต่ว่าชอบเคมีมากกว่า เพราะฉะนั้นมานาก็เลยได้คำตอบค่ะ แล้วก็เลยสอบเข้ามหาลัยนะ เรียนเอกเคมีใช่ไหม จบปริญญาตรีสี่ปี ตอนโทก็เรียนเคมี ตอนปริญญาเอกก็เรียนเคมี คือยิงยาวแบบยาวมากอะ ยาวเป็นสิบปีอะ กับ กับเคมีอันเนี้ย แล้วตอนที่ทำงานอีกหกปี มานาก็ทำงานด้านเคมีอีกนะคะ ก็คือมัน มันมองย้อนกลับไปคือมานาคิดว่ามานาเลือกถูกแล้วนะ นี่คือสิ่งที่มานาชอบจริงๆนะ ทีนี้ย้อนกลับมาตอน ตอนเรียนจะจบปริญญาตรี ก็ตอนนั้นหลายคนก็ต้องคิดแล้วใช่ไหมคะว่าจะทำงานอะไรจะสมัครงานที่ไหนอะไรประมาณเนี้ย มานาก็ถามตัวเองว่า โอเค ถ้าสมมุติว่าเรียนจบปริญญาตรีแล้วจะทำงานเนี่ย มานาอยากจะทำงานอะไร ก็มานั่งนอน นั่งย้อนนึกดูนะว่าอะไรที่เนื้องานแบบไหนที่เราชอบหรือที่เราไม่ชอบ มานามานึกได้ตอนที่มานาไปฝึก อ่า ทำงาน เขาเรียกนะฝึกงาน เออ ตอนปีสาม แล้วไปอยู่ฝ่ายผลิตของโรงงานแห่งหนึ่ง แล้วเลยได้รู้ว่าไม่ชอบงานที่มันซ้ำซาก งานที่เป็นรูทีนอะ คือทำเหมือนเดิมทุกวันทั้งวัน จะทำอีกสิบปียี่สิบปีก็ทำอย่างเงี้ย ไม่ชอบ เพราะว่ามานั่งคิดดูอะไรที่เราชอบล่ะ ชอบตอนที่ทำวิจัยค่ะ ชอบที่ได้เห็นอะไรใหม่ๆ แล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้เราไม่รู้อะ แล้วเราอยากจะรู้ เราอยากจะเข้าใจอะ ใช่ไหม มันทำให้ อัน อันนี้สำหรับมานาคนเดียวนะ มันทำให้รู้สึกเหมือนมี มี มีความอยากที่จะเข้าใจ อยากที่จะเรียนรู้นะ อยากที่จะเห็นสิ่งใหม่ๆอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นคำตอบก็เลยไปลงเอยที่ว่ามานาชอบทำงานวิจัยค่ะ แล้วก็ไม่ชอบทำงานที่มันรูทีนนะ อย่างที่บอกนะ อย่างตรวจสอบคุณภาพ คิว เอ คิว ซี อะไรเงี้ย โอ้โห แบบ <laughs> ไม่ถูกโฉลกเลย คือถ้าใครทำได้นี่ยินดีด้วยนะ คุณเก่งมากเลย ก็เลยทำให้มานาคิดว่า โอเค อยากจะทำงานด้านวิจัย ทำยังไง ก็เลยไปเจอว่าถ้าจะทำงานด้านวิจัยเนี่ย เรียนจบปริญญาตรีอย่างเดียวไม่พอ อย่างน้อยต้องจบปริญญาโท อย่างดีที่สุดคือจบปริญญาเอก มานาก็เลยตัดสินใจเรียนปริญญาโทต่อค่ะ แล้วก็เน้นทำวิจัยอย่างเดียวนะ แล้วพอจบโทเสร็จก็ ก็พยายามจัดหางานที่เกี่ยวกับด้านวิจัย ด้าน อาร์ แอนด์ ดี Development เนี่ยนะ ไม่ได้อีก เพราะว่าเขา require พี เอช ดี นะ ก็คือปริญญาเอก ก็เลยลงเรียนเอกต่อ จน จน จนจะจบนะ ถึงได้มาได้งานทำที่เกี่ยวกับด้านเนี้ย ด้าน อาร์ แอนด์ ดี เนี่ย ซึ่งก็คือตรงกับที่มานาคิดเอาไว้ตอนนั้นนะคะ อันนี้ขอเล่านอกเรื่องนิดนึงว่าตอนที่เรียนปริญญาเอกเนี่ย มหาวิทยาลัยที่มานาเรียนอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยนะ เขามีโครงการพิเศษให้เด็กที่เรียนปตรีเนี่ยไม่ต้องเรียนปโท แล้วข้ามกระโดดข้ามไปเรียนปเอกเลย ทำให้ เด็กกลุ่มนี้ไม่ได้ทำงานวิจัยก่อนที่จะไปทำวิจัยตอนปอเอก เลยไม่รู้ว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบทำงานวิจัย คือก็เรียนเรียนไปแล้วไปถึงก็ไปทำวิจัยปอเอกเลย ซึ่งใช้เวลา สี่ห้า ปีนะ ก็มีคนกลุ่มหนึ่งค่ะ ที่มาจากโครงการพิเศษเนี้ย มารู้ตัวทีหลังว่าตัวเองไม่ชอบทำงานวิจัย เพราะว่าไม่เคยทำมาเลยไม่รู้ไง นี่มาทำครั้งแรกเลย เลยมารู้ตัวทีหลัง แล้วน่าเสียดายนะ บางคนเรียนมาถึงปีที่สามแล้วนะ อย่างที่บอกเรียนสี่ปีใช่ไหม เรียนมาถึงปีที่สามแล้ว หรือบางคนเรียนมาสองปี แล้วก็ออกกลางคัน เพราะว่าเขาบอกว่าเขาทำไม่ไหวแล้ว เขาไม่ชอบ เขารู้สึกฝืนมากเลยอะไรเงี้ย ก็นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่มานาคิดว่ามันสำคัญนะที่เรารู้ว่าเราชอบอะไรและไม่ชอบอะไรนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ มานาก็คิดอีกว่าเราควรจะรู้ตัวว่าเราเป็นคนแบบไหน เรา แล้วเราจะได้เลือกคบกับคนที่เข้ากับเราได้นะ เราชอบคนแบบไหนไม่ชอบคนแบบไหนเนี้ยเราควรจะรู้ ในเรื่องของการเลือกคบคนเนี่ยมานาให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็พูดเอาไว้สัก สองสาม คลิปได้แล้วนะ ช่วงที่ผ่านมา อย่างมานาเคยพูดไว้ในคลิป ห้า สัญญาณอันตรายของคนที่คุณควรระวังหรือหลีกเลี่ยง มานายกตัวอย่างว่ามานาไม่ชอบแข่งกับใคร ถ้าใครจะมาแข่งเอาจริงเอาจังกับมานาแบบว่าถ้าแพ้แล้วก็โกรธ ถ้าชนะก็หัวเราะเยาะใส่อะไรเงี้ย อัน อันนี้ไม่เอาเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบแข่ง จะไม่แข่งด้วย หรือบางคนเนี่ยชีวิตเต็มไปด้วยดราม่านะ มานาก็ไม่ชอบดราม่าเยอะๆ เพราะฉะนั้นก็คือจะพยายามเลี่ยงไม่ ไม่ ไม่คบคนที่เต็มไปด้วยดราม่าอย่างนี้นะ เพราะว่ามันต้องมี มีปัญหากันแน่นอน อย่างในมุมมองของเรื่องความสัมพันธ์อีกอย่างหนึ่งนะคะ มานาก็มองว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยควรจะมีการคบกันแล้ว เป็นการเกื้อกูล เกื้อกูล เกื้อหนุนกัน สนับสนุนส่งเสริมกันประมาณนี้ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ควรจะเฉยๆ คือไม่มีการให้ไม่มีการรับไม่มีการเสริม คือเฉย ไม่มีติดลบนะ แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเนี่ย คือความสัมพันธ์ที่คบมาแล้วนำพามาแต่ปัญหามาแต่ความเดือดร้อนนะ หรือว่าความสมดุลในการให้การรับมัน มัน มันเสียสมดุลนะ คนนึงจะให้มากกว่าเสมอ คนนึงจะ จะรับมากกว่าเสมอ หรือแย่สุดคือคนนึงมีแต่ให้อย่างเดียว อีกคนนึงมีแต่รับอย่างเดียว ซึ่งตรงนี้จะต้องมันอาจจะต้องพูดแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรื่องมันยาวนะ อยากจะอธิบายฟังว่าความสัมพันธ์มีกี่ประเภท แล้วก็ความสัมพันธ์ที่ดีเป็นยังไง ความสัมพันธ์ที่ไม่ดีเป็นยังไงนะคะ ก็ไว้ติดตามชมกันนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของงานอดิเรกเนี่ย มานามองว่าเรื่องงานอดิเรกเป็นอะไรที่ต้องลองทำ เพราะว่าถ้าไม่ลองทำคุณก็จะไม่รู้หรอกว่าคุณชอบไหม หรือว่าคุณทำได้ดีไหมใช่ไหม อย่างเรื่องเล่นดนตรีเนี่ย มานาตอนเด็กถูก ที่บ้านส่งให้ไปเรียนเปียโน ไปเรียนได้สามเดือนบอกว่าไม่ชอบ ก็เปลี่ยนไปเรียนอิเล็กโทน แล้วก็เรียนมาได้อีกหลายปีนะ ก็ชอบ แล้วพอตอนวัยรุ่นก็เปลี่ยนอีก อยากเรียนอยากเล่นคีย์บอร์ด เพราะว่า คีย์บอร์ดมันเอาไปไหนมาไหนได้ใช่ไหม ก็จะได้ไปแจมกับเพื่อนไปเล่นเป็นวง มีวงดนตรีเข้าแข่งอะไรเงี้ย ก็คือก็คือทำตรงนั้นก็ซื้อคีย์บอร์ดแล้วก็เล่นคีย์บอร์ดมา ก็เล่นยาวอีกหลายปีเพราะชอบมาก ล่าสุดก็มามาลองเล่นเปียโนดู ก็คือซื้อซื้อเปียโนมาเล่น แล้วก็เลยได้มารู้ว่าที่เล่นมาทั้งหมดเนี่ยชอบคีย์บอร์ดมากที่สุด เปียโนก็เล่นได้ แต่ว่าไม่ได้ชอบขนาดนั้นประมาณนั้น ถ้าเป็นเรื่องอื่นที่มานาทำแล้วรู้สึกชอบนะคะ คือลองทำแล้วชอบนะ แล้วก็ทำยาวมาจนถึงทุกวันนี้นะ ก็คืออย่างเช่น การตัดเย็บเสื้อผ้าใส่เอง ตัดกระเป๋าใช้เอง อย่างล่าสุดมานาก็ตัดหน้ากากผ้าใส่เองนะคะ การทำอาหาร การอบขนมเค้ก การอบขนมปังอะไรเงี้ย เอาจริงๆนี่คือชอบตั้งแต่ตอนที่ทำอาหารทำขนมเนี่ยนะ ไปจนถึงตอนกินโดยเฉพาะตอนกินนี่ชอบที่สุดเลย ถ้าใครอยากรู้ว่ามานาทำอะไรกินมั่งจะตามไปดูใน Instagram ของมานาก็ได้นะคะ ชื่อ cooking with mana เดี๋ยวมานาจะเอาชื่อนี้ใส่ไว้ใน description box นะคะ ส่วนเรื่องที่มานาลองทำแล้วไม่ชอบก็เช่น mountain biking ค่ะ คือมันมีความรู้สึกว่ามันตื่นเต้นเกินไปนะ อธิบายไม่ถูก ถ้าคุณผู้ชมเคยเคยลองลองเล่นอ่ะจะรู้ว่าเวลาที่ลงเหวแบบว่าชันๆเนี่ยนะ แล้วลงเร็วแล้วต้องขึ้นเป็นเนินอีกลูกเนี่ย มันจะแบบใจวูบมากอ่ะ เพราะว่าถ้า land ถ้า landing ไม่ดีนี่คือเรียบร้อยนะคะ ไปโรงพยาบาลได้เลยนะ หรือว่ามันต้องใช้พลังเยอะนะ แบบเพราะว่ามันมีช่วงที่ต้องเหมือน build up speed อะใช่ไหมเพื่อที่จะขึ้นขึ้นเนินเงี้ย แล้วพอตอนลงก็ต้องเกร็งอีกให้ลงให้ดีอย่างที่บอกนะ คือลองแล้วแบบว่าโอ้โหหัวใจจะวาย แล้วร่างกายก็จะพังเอาคือคือเหนื่อยค่ะ คือร่างพังไปสามวันเลยคิดว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แนวเรา อีกเรื่องที่ไปลองทำแล้วไม่ชอบก็คือไปลองขี่ม้า คือม้าเนี่ยวันนั้นเป็นอะไรก็ไม่รู้นะเขาเขาเหมือนอารมณ์ไม่อยากไปข้างนอกอะแต่เราจะพาเขาให้เขาพาเราไปข้างนอกใช่ไหมแล้วทางที่ไปเนี่ยก็คือขึ้นเขาลงห้วยคือแบบงานหนักนะเขาก็ไม่อยากไปมานาก็จะให้เขาเลี้ยวออกจากฟาร์มอะเลี้ยวเลี้ยวเขาก็เลี้ยวกลับเข้าฟาร์มวนอยู่อย่างเงี้ยหลายรอบนะจนแบบ เอ้ยจะเลิกดีไหมสุดท้ายเขาก็ยอมไปแต่ยังไงคะยอมไปจริงแต่เขาแกล้งมานะคือเขาเดินให้ชิดต้นไม้อะเพื่อให้กิ่งไม้เนี่ยฟาดหน้ามานะไปเรื่อยๆตลอดทาง <laughs> เลยสุดท้ายจบทริปมีความรู้สึกว่าจะไม่ขี่ม้าอีกแล้วเพราะว่าไม่อยากบังคับเขาอะเหมือนเขาไม่อยากไปแล้วก็บังคับให้เขาไปอะเพราะเราจ่ายตังค์มาแล้วเราเราวางแผนมาแล้วว่าเราจะต้องทำใช่ไหมเลยมีความรู้สึกว่าอืม คงไม่กลับไปขี่ม้าหรอกนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไม่อยากบังคับใจเขาเนาะ ประมาณนี้ ส่วนเรื่องอื่นๆที่มานาก็อยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมลองศึกษาตัวเองดูนะคะ อย่างก็เช่น ตัวเองเป็นคนชอบไปเที่ยวแบบไหน ชอบแบบธรรมชาติหรือแบบมนุษย์สร้างนะ อย่างธรรมชาติก็ทะเลภูเขาป่าไม้อะไรก็ว่าไป ถ้าแบบมนุษย์สร้างก็พวกตึกรามบ้านช่อง ห้างสรรพสินค้า หรืออะไรร้านรวงประมาณนี้นะ ชอบพักแบบไหน ชอบพักโรงแรมหรูๆสบายๆ หรือชอบแคมปิ้งอะไรอย่างนี้ ชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ หรือว่าชอบอยู่กับคนเยอะๆประมาณนี้ ชอบดูหนังฟังเพลงแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย ชอบอ่านหนังสือแบบไหน คือถ้าคุณผู้ชมสามารถแบ่งเวลามานั่งคิดถึงเรื่องพวกนี้กับตัวเองได้เนี่ย ก็จะทำให้คุณรู้ว่าอะไรบ้างที่คุณทำแล้วทำให้คุณเติมเต็มความสุขให้กับตัวเองได้ คุณก็จะได้เลือกทำแต่สิ่งเหล่านั้นนะคะ แล้วก็เลี่ยงทำในสิ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไม่ชอบหรือว่าเป็นทุกข์หรืออึดอัดใจนะ อย่างมานาก็คงไม่กลับไปขี่ม้าอย่างที่บอกนะ อึดอัดใจไปบังคับใจม้าเขาค่ะ หวังว่าที่มานามาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ